วิวสวยๆแบบนี้ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ เราจะหามันได้ที่ไหน ติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีครับ คุณผู้ชม YouTube ที่เคารพทุกๆท่านนะครับ ผมหลุยพาลุย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาเที่ยวกันที่นี่ที่พบพระนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่อาม่ากมสามสิบเจ็ด ซึ่งการเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากเลยนะครับ ให้ใช้เส้นทางสายแม่สอดอุ้มผาง ประมาณกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ด ก่อนถึงทางเข้าน้ำตกพาเจริญแค่นิดเดียว มาถึงท่านจะได้พบกับทุ่งดอกทานตะวันที่ไร่อาม่า สังเกตได้ง่ายมากครับ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนสายแม่สอดอุ้มผางกันเลยทีเดียว ที่ไร่อาม่านี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นสถานที่ช่องท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าเป็นทุ่งดอกทานตะวันที่สวยงาม การเกษตรเชิงท่องเที่ยว ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกร ที่เลือกที่จะเลิกทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวที่ใช้สารเคมี ใช้ยาฆ่าแมลง เยอะทำลายธรรมชาติ บวกกับความไม่แน่นอนของราคาของพืชผลเชิงเดี่ยวทั้งหลาย ที่ทำให้การขยับฐานะของเกษตรกรนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ขอบอกตรงนี้นะครับ ว่าผมไม่ได้ต่อต้านการทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับ ใครอยากทำก็ทำไป แต่ท่านใดที่เบื่อการทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวแล้ว ก็อาจจะปรับเปลี่ยนมาเป็นเกษตรทางเลือก หรืออาจจะเปลี่ยนมาเป็นเกษตรแบบเน้นคุณค่า โดยใช้การเกษตรสร้างความสวยงามขึ้นมาบนโลกใบนี้ เพื่อให้เหล่าผู้ที่หลงไหลในความสวยงามของมวลหมู่ไม้ ได้เข้าไปเยี่ยมชม ได้เข้าไปดื่มด่ำความสวยงามของดอกไม้พืชผลที่สวยงามและปลอดภัย และที่สำคัญ ผมคิดว่าการทำการเกษตรเชิงท่องเที่ยวแบบนี้ สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ และยังเป็นการสร้างคุณค่าให้แก่ท้องถิ่น และก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดทางธุรกิจได้อีกมากมายหลายแขนง เช่น ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ของที่ระลึก ที่พักโรงแรมต่างๆ ผมค่อนข้างจะรู้สึกขอบคุณท่านเจ้าของไร่อาม่าเป็นอย่างมาก และอยากให้มีเกษตรกรหันมาทำการเกษตรเชิงท่องเที่ยว เชิงคุณค่ากันอีกมากๆ เพื่อที่จะให้คนมาเที่ยวกันที่พบพระ ที่แม่สอด มาเที่ยวจังหวัดตากกันมากๆ เพื่อให้เศรษฐกิจของจังหวัดตาก และเมืองแม่สอด เมืองติดชายแดนแห่งนี้ดีขึ้น เพื่อให้พี่ๆน้องๆ ชาวบ้านในท้องถิ่นจะได้มีงานทำ อยู่ดีกินดี มีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไร นอกจากแนวคิด เรื่องการเกษตรเชิงท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์ เชิงสร้างคุณค่า และความสวยงามของทุ่งดอกทานตะวัน อ้อ เกือบลืมบอกไปอีกอย่าง ที่ไร่อาม่านี้มาเที่ยวได้ทั้งวันนะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำว่าให้มาก่อนเที่ยงจะดีกว่า เพราะดอกทานตะวันจะหันหน้าสู้แดด เวลาถ่ายภาพจะสวยงามมากๆครับ แต่ถ้ามาช่วงบ่ายก็ไม่เป็นไร สวยเหมือนกัน ก่อนจะจบคลิปวันนี้ ก็อยากจะฝากอะไรไว้สักนิดนึงนะครับ ร้อยลี้ย่อมต้องมีก้าวแรก ก้าวแรกสำคัญสำหรับทุกเป้าหมาย วันนี้คุณเริ่มเดินก้าวแรกของคุณหรือยัง ถ้ายังเริ่มมันซะนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่ถูกใจเม้นด่าได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปด้วยรักจากใจ ผมหลุยพาลุย สวัสดีครับ